ก้อยเห็ดขมจั่งใดให้บ่ขม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Sabb Easy คือเก่าค่ะ มื้อนี้สิพาก้อยเห็ดขมเฮ็ดแบบใดบ่ขมมาเบิ่งกันเลยจ้า อันดับแรกใส่เครื่องเฮ็ดเครื่องก้อยก่อนเนาะจ้า ใส่บักพริกลงไปหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นตามด้วยข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะคือกันค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าเด้อค่ะ มื้อนี้จะใช้สองช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ขาดบ่ได้ผงนัวค่ะ มื้อนี้ใส่แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะจ้า จากนั้นบีบบักนาวไปตามใจชอบเลยค่ะ ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายเนาะจ้า มื้อนี้สิใส่แค่สองซีกค่ะ จากนั้นคนเครื่องก้อยให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วชิมรสตามชอบ จากนั้นใส่เห็ดขมลงไปเนาะค่ะ สาเหตุที่เห็ดขมบ่ขมเนาะค่ะ มีวิธีการเฮ็ดก็คือ ตอนต้มน้ำขมน่ะค่ะ จะใส่บักขามเปียก แล้วก็บักเขือพวงลงไปต้มใส่กันค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เห็ดเซาขมเด้อจ้า พอคนเห็ดเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเนาะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยเห็ดขม หรือว่าลาบเห็ดขมเนาะค่ะ แต่ว่ารสชาติบ่ขมค่ะ ยำกรุบกรุบดีค่ะ หอมเครื่องลาบ หอมบักนาวค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มากินก้อยเห็ดขมนำกันค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ